ถ้าพูดถึงเรื่องสีเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณธนวันไปที่ไหนนะครับ
ค่ะ
ทุกธุรกิจเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับที่เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่า Green Ocean ทำให้ตอนนี้เนี่ยทาง Nation ของเรานะครับ NBC Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนเนี่ยก็ไปร่วมมือกับทางสถาบันไทยพัฒน์เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจที่แนวคิดนะครับ
ค่ะ
Green Ocean นะครับเพื่อที่จะเปิดตลาดใหม่แล้วก็ช่วยลดต้นทุนให้กับบรรดาผู้ประกอบการด้วยนะครับซึ่งสิ่งนี้เองนะครับแนวคิดที่ว่าก็คือแนวคิดแห่งความสมดุลแล้วก็เป็นทางสายกลางนะครับที่จะช่วยยกระดับการทำงานที่ได้มาซึ่งกำไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยพยายามที่จะตั้งเป้าให้ไปให้ถึงแต่บางทีระหว่างกลางเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับซึ่งถึงเวลานี้เนี่ยก็บอกว่าโอกาสในการเข้าถึงการตลาดที่จะดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
การอนุรักษ์ธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็การตอบสนองพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีความห่วงใยเรื่องสุขภาพนะครับแนวคิดที่ว่านี้เนี่ยก็เป็นการต่อยอดนะครับจากธุรกิจเดิมๆก็จะเป็นรูปแบบการแข่งขันทางด้านราคานะครับที่ล้วนแต่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะว่าตอนนี้กระแสสีเขียวเนี่ยกลายเป็นเทรนด์ใหม่นะที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจรองจากราคาแล้วก็คุณภาพแล้ว เวลาเดี๋ยวนี้นะคนไปเลือกซื้อสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูว่าองค์กรนั้นเนี่ยเน้นในเรื่องนี้หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็ใจเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะมี ความเข้าใจหรือ สมมติฐานว่าการปรับกระบวนการธุรกิจเข้าสู่เรื่องของ green เนี่ยอาจจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นแต่จริงๆในหลายเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรา ได้มี การทำกรณีศึกษาเข้าไปพูดคุยกับองค์กรธุรกิจหลายแห่งก็ปรากฏว่าในกระบวนการหลายเรื่องที่เรามีการเปลี่ยนวัตถุดิบ มีการเปลี่ยนเรื่องของปัจจัยการผลิตต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดการประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นมา
ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะสามารถเกิดขึ้นได้นั้นจะต้องมีการผลักดันทั้งหมด2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือเรื่องของระบบที่จะต้องมีการกำกับดูแลด้วยธรรมาภิบาลสีเขียวนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของบุคลากรนะคะจะต้องมีการสร้างอุปนิสัยนะคะที่เป็นการฝึกฝนแล้วก็ปลูกฝังกันเลยนะคะสำหรับการที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับบรรดาบุคลากรในองค์กรนะคะขณะที่ในฝั่งของทางด้านบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนนะคะวันนี้ทางด้านกรรมการผู้อำนวยการนะคะคุณอดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนกิจท่านก็
ก็จริงๆก็คือสอดคล้องกับสิ่งที่ทาง NBC ได้ตั้งไว้ในเรื่องของการสร้างคนนะครับเพื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์กรต่างๆที่อาจารย์พิพัฒน์สถาบันไทยพัฒน์ได้กำลังเข้าไป ขยายแนวความคิดเหล่านี้เนี่ย จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนนะครับถ้าคนมีความเข้าใจฝังลึกเข้าไปแล้วมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ยากอะไรมันก็จะมีความยั่งยืนแต่ถ้าไม่เข้าใจถ้าคนไม่เข้าใจ มันก็จะไม่ยั่งยืนแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บทบาทของ NBC จะทำครับ
มา